สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับผมเองจริงๆก็มีงานมากมายที่ เราได้ทำกัน ช่วงนี้ก็ออกข่าวกันเยอะนะครับ เรื่องการปราบปรามธุรกิจจีนเนาะที่เป็นธุรกิจสีเทา อันนี้ก็ต้องโค้ดกันหน่อย ซึ่งถ้าถามว่าผมมีเรื่องที่จะเล่าไหมผมว่าช่วงนี้ยังไม่เล่าน่าจะดีกว่า จนกว่าเราจะเสร็จสิ้นทุกอย่างเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ถือว่าเป็นความลับที่จะต้องเก็บรักษาก็ต้องขออภัยด้วยอดใจไว้นะครับ จนกว่าถึงวันหนึ่งที่สามารถเล่าได้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแน่นอน เอาว่าระหว่างนั้นพอดีว่าผมได้ไปสอบTOEIC ก็สอบระดับภาษาเนาะภาษาอังกฤษแหละ <laughs> อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับจีนมากนักแต่ว่าผมก็เป็นโอกาสที่จับพลัดจับผลูได้ไปสอบอันเนื่องมาจากว่าก็มีพี่แนะนำว่าไปสอบไว้สักหน่อยไหมเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ ว่าจะต้องไปทำงานที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาผลภาษายื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าสมัยก่อนผมนี่กลัวการสอบวัดระดับมากโดยเฉพาะวัดระดับภาษา คือ ต้องบอกว่ามันก็มีความหลังอยู่หน่อยนึงเหมือนกันแหละที่ตอนเด็กผมเองเคยแบบว่าเอ้ยทดลองทำ IELTS มั้งครับทำฟรีแล้วก็คะแนนที่ออกมาก็รู้สึกว่าแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ว่าหลายๆคนก็รู้นะครับว่าเป็นการสอบที่ยืนพื้นแบบในอังกฤษเนาะสหราชอาณาจักรเนาะที่แบบนั้นซึ่งบ้านเราเองจริงๆส่วนใหญ่ก็เรียนแบบอเมริกาซะมากกว่าเพราะฉะนั้นศัพท์แสงอะไรก็จะเหมือนกัน grammar อะไรก็มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้มันก็ไม่แปลกป่ะตอนนั้นเป็นเด็กด้วยแหละอีกเรื่องนึงมันก็อยู่ที่ประสบการณ์ที่เราใช้ภาษาเราอยู่กับภาษาด้วยแหละที่ไม่ค่อยได้นั่นแหละครับมันก็ทำให้เป็นปมในใจของผมที่ไม่กล้าสอบอีกอย่างก็คือมันแพง <laughs> เรื่องใหญ่มากสอบทีนึงเนี่ยมันแพงคือถ้าไม่ใช้เนี่ยก็คงไม่แตะหรอกเอาจริงไม่แตะเลยแพงเกินก็รอบนี้พี่เขาแนะนำมาว่าให้สอบ TOEIC ก็ลองสอบ ตอนแรกผมก็ไปหาข้อมูลTOEIC คืออะไรคือเราก็เคยได้ยินมานานมากแล้วเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหลังๆระบบราชการเราหลายๆที่ใช่ไหมครับอย่างเช่นการสอบกพ.เป็นครูอะไรก็ต้องแบบเอา TOEIC 450เอา500ไปสอบแอร์ก็ต้องใช้ TOEIC เท่าไหร่นะ550 650ประมาณนั้นอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนก็พูดว่าอุ๊ยเลเวลเนี้ยคะแนนมันเยอะแล้วแล้วมันก็เต็มเหนียวแล้วผมก็ในใจก็คิดในหัวก็ยังคงวนกลับไปที่ตอนสอบ test ของ IELTS นะครับแล้วก็คะแนนไม่ดีอันนั้นน่ะก็แบบมันก็เป็นผมว่าแบบเฮ้ยเราสอบแล้วเราจะรอดเหรอนั่นคือคำถามสิ่งแรกที่ขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยเราจะรอดเหรอต้องบอกว่านอกจากนั้นเนี่ยจริงๆผมไม่ได้สอบแค่ IELTS ที่เป็น demo อย่างเดียวนะ จริงๆมีสอบ CUTEP ด้วย CUTEP สำหรับผมเองจริงๆก็ไม่เคยคิดว่าคะแนนดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือเพราะอันนั้นเป็นของมหาลัยเนาะ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง มันก็มีความ bias ตามมหาลัยนะต้องพูดอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่ามหาลัยออกใช่ไหมเพื่อเขาต้องการทดสอบคนเข้ามหาลัย เพราะฉะนั้นมันจะมีความ bias ตาม require ของเขาแหละ ในยุคหลังผมสอบทดสอบภาษาแล้วก็มี HSK 4 ภาษาจีนที่สอบที่มหาลัยตอนนั้นก็เอาสอบขำๆลงสอบเพราะว่าเอ้ยเราเรียนปี1จบเราอยากรู้เหมือนกันว่าจะสอบ4ผ่านไหมก็สอบ4ผ่านแล้วก็ได้เกือบเต็มอันนี้จริงๆไม่ได้แปลกใจเพราะว่าเราออกไปข้างนอกเยอะเราเรียนนอกจากในหนังสือแล้วเรายังออกไปคุยกับเพื่อนข้างนอกไปหาเพื่อนจีนอะไรอย่างเงี้ยภาษาเราก็ค่อนข้างคล่องเพราะฉะนั้นอันนั้นได้เกือบเต็มก็ยังเพราะว่า <laughs> แล้วเสร็จสอบอีกทีนึงผมก็สอบ HSK 6 ตอนที่จะไปจีนนะครับเพราะว่าจะเอาทุนเนาะเราก็รีบสอบเพื่อให้เอาผลมาไว้ก่อน HSK 6 ตอนนั้นสอบก็คะแนนก็โอเคครับจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่แต่ก็225มั้งถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละเหมือนสอบ2รอบด้วยมั้ง HSK 6 เพราะว่าสอบตอนจบปี4รอบนึงแล้วก็พอจบปี4มาแล้วก็เว้น2ปีผลมันก็จะหมดอายุใช่ไหมครับก็เลยไปสอบใหม่คือสอบตอนปี4เนี่ยจำได้ว่า200นิดๆแล้วก็พอมาสอบรอบที่2มาสอบที่ไทยเนี่ยก็ได้คะแนนเยอะขึ้นก็กับประสบการณ์การใช้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้คะแนนเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้225ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะในความตั้งใจของตัวเองจริงๆตอนสอบจีนถามว่ากลัวไหมช่วงตอนสอบ6ผมค่อนข้างกลัวเหมือนกันเพราะจำได้ว่าแบบข้อสอบยากอ่านไม่ทันผมเป็นคนอ่านช้าอันนี้บอกเลยว่าตัวเองจุดอ่อนมากๆคือ part reading ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามภาษาไทยผมก็อ่านช้าภาษาอย่าไปพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนเลยภาษาอังกฤษผมว่าโอเคพอๆภาษาไทยด้วยความเร็วเท่ากันแต่ภาษาจีนเนี่ยอาจจะติดเรื่องการอ่านออกเสียงมากไปหน่อยทำให้อ่านช้าแล้วก็เทคนิคสแกนของอักษรจีนมันยากกว่าฝรั่งเยอะ ก็ทำให้ speed reading ก็ทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้ก็เลยช็อกไปเลย <laughs> นั่นแหละแล้วจะผ่านสมรภูมิมาโชกโชนขนาดนี้ถามว่าก็ยังกลัวไหมก็ยังกลัวเหมือนเดิมครับสอบ TOEIC ตอนที่ผมสอบก็คือเดือนที่แล้วแหละจริงๆมันก็ผ่านมาได้สักพักแหละเดือนที่แล้วผมก็ไปสอบสมัครสอบค่าสมัครก็พันกว่าๆเนาะเกือบ 2,000 ผมก็ว่าเป็นค่าสอบที่รับได้มากกว่าทั้ง TOEFL IELTS ก็ตามมันแพงมากคือจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ก็ในหัวมีความทรงจำลางๆอยู่ว่าหลักหมื่นบาทแต่เหมือนจะไม่ถึงมั้งไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเพราะไม่ได้เอาไปเรียนต่อถ้าไม่เรียนต่อจะไม่ทำนะครับเปลืองตังค์ฮะสมัครสอบโทรไปจองที่สอบเรียบร้อยปุ๊บถึงเวลาแล้วก็ไปถามว่าวันก่อนไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมเป็นคนหนึ่งที่ เวลาสอบภาษาสอบครั้งแรกๆเนี่ยผมจะไม่เตรียมอะไรไปเลยคือไม่อ่านหนังสือแต่ว่าก็ไม่ทิ้งนะครับคือไม่อ่านหนังสือแต่ว่าเราก็จะดู ซีรีส์ดูภาษานั้นๆดู YouTube ภาษานั้น หรือแบบฟังเพลงภาษานั้นๆอยู่เสมอ ก็คือให้มีภาษามันผ่านหัวเรามาบ้างแล้วก็เวลาเพราะผมเชื่อว่าเวลาไปสอบมันจะมีความเคยชินที่แบบ เหมือนเราเห็นประโยคนี้เราเคยได้ยินประโยคนี้ผ่านหูผ่านตามา แล้วเราก็เอาไปใช้ได้ในการสอบผมทำนี้ตลอดตั้งแต่ทั้งภาษาจีนมาแล้วเหมือนกันภาษาอังกฤษนี่ก็เช่นกันก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับแต่ที่มันเด็ดกว่าก็คือวันก่อนสอบที่ผมต้องไปกินเลี้ยงกับที่ทำงาน ซึ่งโอ้โห กินหนักมากไม่เท่าไหร่ผมโดนแอลกอฮอล์ไปไม่น้อยที่ปกติผมเป็นคนไม่กินนะแต่วันนั้นเนื่องจากมีน้องที่กลับมาจากอังกฤษแล้วน้องก็ บอกว่าเนี่ยผมเอาบรันดีใช่ไหมสกอตแลนด์เนี่ยแล้วมันก็แบบหอมมากเลยนะพี่แบบมันหาซื้อไม่ได้อะไรเงี้ยไปเอาจากโรงงานเขา ลองเท่านั้นแหละ <laughs> เท่านั้นแหละยาวฮะยาวก็ตื่นเช้ามาด้วยอาการที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ครบ32แล้วก็ไปสอบแล้วจองรอบเช้าด้วยโอ้โห 7 โมงต้องออก8 โมงต้องถึงไปถึงห้องสอบปั๊บจ่ายตังลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยไปเข้าห้องสอบนั่งปุ๊บไม่ทันอ่าน instruction ที่อยู่บนโต๊ะเสร็จเลยอ้าวเริ่มสอบก็อ้าวมองซ้ายมองขวาแบบ โอเคผมจะ mark เป็นแบบความรู้ไว้หน่อยนึงเนาะเวลาไปสอบ TOEIC เราต้องเตรียมอะไรบ้างคือข้อแรกเราต้องโทรจองก่อนนะครับคือเขาบอกว่ามีรับ walk in แหละแต่ผมว่ามันก็ไม่ควรเสี่ยงต่อการ walk in เท่าไหร่โทรไปจองก่อนให้เรียบร้อยเราจะได้กำหนดตารางเวลาของตัวเองนะครับ เมื่อไปถึงสิ่งที่สำคัญมากก็คือ 1 บัตรประชาชน 2 เงินที่เหลือไม่สำคัญอีกเลยนะครับเพราะเขาจะให้ถอดทุกอย่างเก็บไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาก็ถอดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนก็ไม่ให้เอาเข้านะครับแล้วก็มือถือนี่แน่นอนก็ใส่กระเป๋าแล้วกระเป๋าไว้ที่ห้องเก็บของที่ไม่ใช่ล็อกเกอร์ไม่ใช่อะไรเลยเพราะฉะนั้นเวลาไปสอบถ้ากลัวทรัพย์สินหาย ให้ lean ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แต่ที่ผมไปก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเขาจัดการดีเนาะแต่ถ้ากลัวถ้ากังวลไป lean ที่สุดเท่าที่ไปได้พกให้น้อยที่สุดแล้วก็ไปหรือง่ายๆบัตรประชาชนกับเงินแค่นี้ครับ2อย่างไปถึงลงทะเบียนเสร็จทุกอย่างมาหน้าห้องสอบมีห้องสอบเนี่ยมีทุกอย่างให้มีดินสอที่เหลาแล้วเรียบร้อย2แท่งมียางลบ1ก้อนมีปากกา1ด้ามซึ่งก็เราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเขาก็ทำให้เวลาสอบเขาก็จะเปิด demo ให้ฟังก่อนว่าโอเคจะเป็นยังไงอะไรยังไงมีกี่ part นะครับแล้วก็แต่ละ part เป็นยังไงเขาจะพูดแบบเป็นเทปวนไปเรื่อยๆซึ่งนั่นแหละผมไม่ทัน <laughs> ฟังจนครบเลยอ้าวเริ่มสอบเริ่มสอบมาก็จะเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าโอเคต้องฝนอะไรยังไงตรงไหนจุดนี้แนะนำให้ฝนให้เร็วนะครับให้เร็วให้ไวแล้วก็ไม่ต้องเป็น perfectionist อย่างผมอันเนื่องมาจากว่าผมต้องฝนวงกลมให้ได้กลมจริงๆมันช้าจากประสบการณ์การ ทำตรวจข้อสอบพวกนี้นะครับตอนที่สอนอยู่ที่เตรียมทหารก็คือเอาเถอะฝนให้อักษรหายแล้วมันอ่านเองนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องฝนให้วงกลมเป๊ะหรืออะไรเอาอักษรหาย มันแน่นอนผ่านแน่นอนนะครับก็แต่ฝนให้เต็มได้ก็ดีนะครับเต็มได้ก็ดีแต่ไม่ต้องเป๊ะเป๊ะวงกลมเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆเพราะวันนั้นฝนเยอะจริงๆเอาแค่ชื่อตัวเองอ่ะฝนทุกอักษรน่ะ ชื่อ เว้นหนึ่งนามสกุลโอ้โหดีนะชื่อสั้นนามสกุลสั้น ยังพอว่ากันไปก็หลังจากฝนทุกอย่างเสร็จก็เริ่มสอบนี่อยากแชร์ประสบการณ์เรื่องการสอบมากอันเนื่องมาจากว่าไม่มีใครบอกว่ามันเป็นแบบไหนหรือผมเองไม่หาเองก็ไม่รู้แต่ก็นั่นแหละครับข้อสอบนะครับใน part listening เป็น part ที่ผมคิดว่าน่ากลัวที่สุดแต่ผมดันได้คะแนนดีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยแหละฮะ part listening ยากมากสำหรับหลายๆคนที่ไม่เคยชินกับภาษาอังกฤษเลยนะครับเขาพูดครั้งเดียวไม่มี rerun ไม่เหมือนตอนเรียนอยู่ที่โรงเรียนปกติโรงเรียนจะเปิด2รอบเนาะ run รอบ1ปุ๊บอ้าวไม่ได้เปิดรอบ2อีกรอบ1แค่นี้ไม่มีรอบ3หรือถ้าอาจารย์ใจดีก็เปิดรอบ3ให้แต่ส่วนใหญ่จะเป็น2รอบใช่ไหมมาตรฐาน run 2รอบดูคำถามกาคำตอบ ง่ายๆแต่นี่ไม่ครับก็หลักๆเลยเขาจะถามว่าคุยกันเรื่องอะไรหรือเราจะต้องตอบคำถามเขาว่าเขาต้องการอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาครั้งเดียวจับไม่ได้พลาดแล้วพลาดเลยนะครับคำถามของ part listening ไม่มีให้อ่านนะครับมีให้อ่านแต่ choice เพราะฉะนั้นเราต้องสแกน choice ให้เร็วมากๆคือมันไม่เร็วเฉยๆนะ step ผมรู้สึกว่ามันต้องเร็วมากๆอ่าน choice ให้เรียบร้อย ฟังเปิดหูไว้ แล้วฟังคำถามแล้วเลือกคำตอบทีนี้ ถามว่าจุดยากของมันมีอะไรอีกอย่างหนึ่งส่วนตัวผมบอกได้เลยครับคุยกันมาถามอย่างคำตอบไม่มีความยากคือมันต้องคิด2ชั้นนะครับเหมือนแบบว่าเอ้ยสมมติว่าเอ้ยเมื่อวานหนังเป็นยังไงบ้าง มีคนตอบโอ้เมื่อวานเหรอหนัง ก็ดีนะก็รู้สึกสนุกดีมันตื่นเต้นดีอะคำถามเมื่อวานเขาไปทำอะไรมา คำถามแบบง่ายๆเลยลงมาคำตอบไปดูอะไรสักอย่างที่ action ไปดูการแสดง ไปดูละครก็แบบโอเคอันนี้ของข้อสอบจริงๆเท่าที่จำได้ลางๆในหัวเนาะอีเมลเนี่ยที่ได้รับมาส่งกลับไปให้ลูกค้าหรือยังตอบเดี๋ยวก็เนี่ยกำลังจะไปทำแล้ว on the way อะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าผู้หญิงอีกคนนึง main idea เขาต้องการอะไรแบบกำลังจะกลับไปทำงานกำลังจะไปตอบลูกค้ากำลังเขียนหนังสือกำลังพักผ่อนแล้วก็แบบเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดอะไรเลยนี่นะเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับจะไปคือ on the way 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 ไหนเขาไปได้หมดเลย <laughs> ก็แบบ เมื่อกี้เขาถามว่าถามลูกค้าใช่ไหมโอ้เขาต้องกลับไปตอบเมลใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบคือมันต้องคิด 2-3 ตลบอ่ะกว่าจะได้คำตอบนึงอ่ะมันก็เลยทำให้ข้อสอบ TOEIC ผมว่ามันก็ยากสำหรับหลายคนมากๆนั่นนะครับก็บอกว่าเปิดหัวเปิดใจอ่านให้เร็วตีความให้ไวแล้วมันไม่ตรงกับอะไรเลยนะฮะหลอกมากหลอกเก่งหลอกจัดมันไม่สามารถที่จะแบบเอ้ยฟังเหมือนตอนที่เราเรียน บอกว่าสองคนนี้เขากำลังทำอะไรใช่ไหมเขาประกอบอาชีพอะไรอ่ะหนึ่งพนักงานออฟฟิศโอ้ติ๊กถูกได้เลยใช่เพราะเขากำลังคุยกันแบบ มีลูกค้าเป็นพนักงานออฟฟิศแน่นอนไม่มีโผล่ใน TOEIC นะครับไม่มีอะไรง่ายๆแบบนี้ยากซะเหลือเกินแต่ก็จะบอกได้ว่า TOEIC เนื้อหาของเขาก็คือเรื่องของการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวกับบริษัทค่อนข้างเยอะจะเกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับโรงงานอาจจะไปมีบ้างที่เกี่ยวกับโรงงานก็มีการดีลอะไรต่างๆมีการแบบเอาว่าหน่วยต่างๆในบริษัทบริษัทนึงนะครับ HR หน่วยบัญชีหน่วยการตลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีครบทุกฝ่ายซึ่งมันก็เหมาะกับการที่แบบว่าเราก็สอบแล้วไปทำงานได้ตามจุดประสงค์ของเขาอะเนาะตอนที่สอบมา part listening เนี่ยผมว่าค่อนข้างยากค่อนข้างเครียด stress มากแบบ คือไม่ทันคือไม่ทันหลุดคือหลุดเพราะฉะนั้นแบบว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วอะแล้วเขาเว้นระยะให้คิดน้อยมากนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้อีกอันหนึ่งเหมือนกันถ้าใครอยากจะไปสอบ TOEIC เอาจริงๆเตรียมให้พร้อมว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเราก็ต้องไวมากเช่นกันแล้วก็จบ part listening ไป <laughs> part listening มีก็100ข้อมั้ง <laughs> คือมาเต็มอะทั้งหมด200ข้ออยากจะร้องไห้นั่นแหละครับครึ่งหลังเป็นเรื่องของ reading เนี่ยจริงๆผมว่าถามว่ายากไหมสำหรับตัวผมเองมักจะผมเป็นคนแพ้ทาง grammar เพราะผมไม่เคยจำ grammar อย่างที่ผมบอกว่าผมก่อนมาสอบก็มักจะแบบดูซีรีส์ดูอะไรเงี้ยคือเอาความเคยชินเข้าว่าไม่เคยว่าหลักเลยอะไรเลยทั้งสิ้นผมน่าจะอ่อนในด้าน grammar ซึ่งทำให้การสอบครั้งนี้จริงๆคะแนนผมที่ได้น้อยฝั่งที่ได้คะแนนน้อยเนี่ยก็เป็น part reading เนี่ยแหละครับถ้าอ่านบทความจริงๆตัวผมเองคิดว่าผมไม่ค่อยมีปัญหาในการตีความเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องแบบแก้คำผิดหรือเติมจุดที่ถูกต้องในที่ต้องใช้ grammar เนี่ยผมน่าจะเลือกผิดเยอะก็ทำให้คะแนนลดหลั่นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วสอบผลที่ออกมาคะแนนเกินคาดมากครับตอนที่สอบออกมาตอนแรกผมยังบอกเลยโอ้โหเมื่อวานแบบ hangover มากไปแบบสุดแล้วโดนไปเยอะมากแอลกอฮอล์เนี่ยยังปวดหัวตึบๆอยู่เลยกลับมารู้สึกโอ้ตัวเองสอบแล้ว รู้สึกไม่ค่อยดีแน่ๆได้ไม่ดีแน่ๆประกาศคะแนนออกมาแบบด้วยความภูมิใจเล็กๆนะฮะ900ฮะเต็ม990แบบเหนือความคาดหมายไปนะเหนือความคาดหมายไปมากเลยนะ เหนือความคาดหมายมากจริงๆตอนแรกกะว่า ก็พูดขำๆก็อยากให้ได้แบบผ่านคะแนนเกณฑ์ไทยดีไหมแบบ 80% หรือผ่านเกณฑ์คะแนนจีนดี 90% ได้ A อะไรอย่างเงี้ยตอนที่ออกมาไม่มีความมั่นใจเลยว่าแบบจะได้ A ไม่ว่าจะของไทยหรือของจีนก็ตามแต่แบบพอได้เห็นคะแนนก็โอ้โหก็เกินไปเยอะมากเกินไปเยอะมาก เกินความคาดหมายมากหลายคนมาถามเลยว่า ไปอ่านหนังสือเล่มไหนมาไปติวที่ไหนมาอยากได้เทคนิคอยากได้มากนี่แหละครับหลังจากที่หลายคนเขาอยากได้ผมก็มาแชร์เทคนิคกับผมอยู่แค่นี้แหละ ทวนเทคนิคกันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือ1ก็ผมอ่านหนังสืออ่านนิยายอ่านข่าวที่เป็นภาษานั้นๆ2ดูซีรีส์หรือดูหนังที่เป็นภาษานั้นๆแล้วก็3ฟังเพลงที่เป็นภาษานั้นหรือฟังวิทยุได้ก็ดีช่วงนี้เนี่ยผมเตรียมการสอบภาษามีแค่นี้แหละครับไม่เคยมีอย่างอื่นเลยใช้ความเคยชินเข้าว่าแต่ผมก็บอกนะครับเรื่องการเรียนภาษาผมเน้นย้ำอยู่เสมอกับนักเรียนที่ผมสอนทุกคนเช่นกันว่าคือถ้าอยากรู้ภาษาเนี่ยเรามันมีวิธีการเรียนอยู่คือเราเคยเรียนตอนเป็นเด็กแล้วเราลืมไปแล้วก็คือการลอกคือไม่ใช่ลอกเพื่อนนะแต่ก็คือลอกสิ่งที่เราได้ยินการเรียนรู้ของเราเกิดจากการฟังก่อนแล้วเราก็พูดนึกถึงเด็กตัวเล็กๆใช่ไหมครับเด็กแรกเกิดเด็กเด็กเพิ่งขวบเดียวอะไรเงี้ยจะฟังทุกคนที่พูดนะครับก็ลอกตามว่าเขาพูดอะไรใช่ไหมเราก็จะรู้ความหมายพอลอกเสร็จค่อยไปอ่านเด็กที่โตมาหลังจากพูดแล้วเราก็จะให้อ่านหนังสืออ่านนิทานอ่านอะไรเงี้ยเพราะว่าให้เด็กฝึกฟังด้วยใช่ไหมแล้วก็ดูหนังสือตามเด็กก็จะเริ่มมีการอ่านของตัวเองแล้วสุดท้ายถึงจะเขียนนะครับ4 step นี้ฟังพูดอ่านเขียนมันเป็น4คำที่เราได้ยินมาตลอดแล้วมันมีการเรียงออเดอร์ที่มันเป็นการเรียนรู้จากขั้นต้นในสัญชาตญาณของเราจริงๆแต่พอเราโตมาเนี่ยเรามักจะลืมในเทคนิคนี้เพราะฉะนั้นฟังเยอะๆนะครับสำคัญมากๆฟังเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดีเองครับก็วันนี้ไม่เกี่ยวกับจีนเท่าไหร่แต่ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่ตลอดในการเรียนภาษาต่างประเทศแล้วก็เนี่ยแหละแชร์ประสบการณ์การสอบ TOEIC ที่ผ่านมาโอเคครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาตอนนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะแต่ก็หวังว่าจะมีคนที่ได้ทิปได้เทคนิคไปบ้างแล้วก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมงั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ